รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาว Sunsanee Visetpoon โรงเรียนบ้านหนองแจง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด เก้า คน นักเรียนจำนวน สี่สิบแปด คน เพิ่มจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ คน การรายงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรมพัฒนาหลักสูตร และนำความรู้มาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำระเบียบการวัดและประเมินผล จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมเสริมทักษะนอกห้องเรียน ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงไก่ จิตอาสา การแสดงความกตัญญู ในวันไหว้ครู และวันแม่แห่งชาติ ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามอย่างกัลยาณมิตร เป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีคู่มือการบริหารทั้งสี่งาน มีการประชุมหารือร่วมกับคณะครูอยู่เสมอ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยในภาคเรียนที่หนึ่ง ออกเยี่ยมบ้านครบทุกคน จัดหาทุนการศึกษา คัดกรองและส่งต่อนักเรียน เพื่อได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการ ประสานความร่วมมือ ด้วยหรรษาโมเดลสู่ความพอดีมีสุข ด้านที่สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย ซึ่งได้รับความร่วมมือ และสนับสนุนในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดี ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้ารับการอบรมอยู่เสมอ พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้กับคณะครู เพื่อดำเนินการในแนวทางเดียวกันทั้งโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ให้ความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่ ในการเป็นคณะกรรมการ รับสมัครและสัมภาษณ์ ครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการอบรมทางด้านกฎหมาย และรำบายศรี ในงานมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ องค์ประกอบที่สาม เป็นผู้รักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้าน ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ ประสานความร่วมมือด้วยหรรษาโมเดล สู่ความพอดีมีสุข ไฮโปธีซิส การตั้งสมมุติฐาน คาดคะเนว่าปัญหาเกิดจากอะไร เพื่อวิเคราะห์และหาแนวทางในการแก้ปัญหา Unity การทำงานแบบร่วมแรงร่วมใจ มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหลักร่วมกัน Network การประสานงานเครือข่ายที่กว้างขวาง Supervision นิเทศติดตาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ Adjustment การปรับปรุงพัฒนาให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ได้เลื่อนชั้นทุกคน เมื่อจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้เรียนต่อทุกคน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีผลการสอบโอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสูงกว่าร้อยละห้าสิบ คุณครูได้รับรางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาค ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรในการติดตั้งกล้องวงจรปิด การติดตั้งพัดลม ระบบไฟฟ้า และปรับภูมิทัศน์หน้าหอประชุม อนุสรณ์ แปดสิบสาม ปี ปรับปรุงห้องสมุดมีชีวิต ปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ และในทุกๆกิจกรรม จะมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐาน ชุมชนมีความเชื่อมั่น ศรัทธา สนับสนุนการจัดกิจกรรมของโรงเรียน เพื่อร่วมกันพัฒนาให้โรงเรียนบ้านหนองแจง เป็นโรงเรียนดีของหมู่บ้านอย่างยั่งยืน